เพราะคนไข้ส่วนใหญ่ที่เป็นโรคอ้วนที่มาหาผมเนี่ยจะบอกว่าก็ไม่ได้กินอะไรเยอะนะบางท่านจะบอกว่า
ค่ะ
ก็ออกกำลังกายเยอะนะ ก็ทานข้าวน้อยแต่ทำไมยังอ้วนยังอ้วน
อืม นั่นน่ะสิ
เพราะตรวจพบว่าการเผาผลาญร่างกายในตัวเนี่ยน้อยกว่าคนอื่น
อ๋อ
มีฮะมีตรวจได้เพราะฉะนั้นยิ่งต้องควบคุมแคลอรี่ให้มากขึ้น แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นต้องตรวจโรคฮอร์โมนต่างๆออกไปก่อนนะครับเช่นบางท่านเป็นไทรอยด์ฮอร์โมนผิดปกติ
อ๋อ
นะฮะเป็นไข
อ๋อ
เบาหวานซ่อนอยู่
แบบว่าหมายถึงว่าร่างกายแต่ละคนการเผาผลาญไม่เท่ากัน
มีฮะ แต่ละคนไม่เท่ากันไม่เท่ากันจึงทำให้
อ๋อ
บางท่านที่บอกว่า ถ้าน้ำหนักเกินก็งดคุมอาหารสิง่ายจะตายไม่ใช่ครับ บางท่านพยายามคุมแล้วคุมอีกก็ไม่ลงเพราะการเผาผลาญในร่างกายน้อยกว่าคนทั่วไป
อ๋อ อืม
ปัจจุบันยังไม่มียาที่สามารถที่จะเพิ่มหรือว่ายาที่ถูกต้องนะครับ
อืมอืม
ที่ผลข้างเคียงน้อยปัจจุบันยังไม่มี มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องพอสุดท้ายแล้วลดไม่ได้ควบคุมไม่ได้ก็ต้องมาลดขนาดกระเพาะเครื่องมือที่โรงพยาบาลตากสินสามารถตรวจได้นะครับว่าการเผาผลาญของแต่ละคนเนี่ย
โอ
เยอะน้อยยังไง
้ อือฮึ
การควบคุมน้ำหนักอ่ะไม่ใช่พูดแค่6เดือนดูแค่6เดือนหรือปีฮะดู5ปีอย่างน้อย
อ๋อ
ดูระยะยาวครับว่าวิธีไหนที่จะควบคุมได้นานเพราะมีครับว่าโอ้กินแล้ว3เดือน6เดือนดีเลยลงไป30กิโลแต่อีกสักพักปี2ปีน้ำหนักก็เริ่มขึ้นใหม่แล้วก็เยอะด้วยฮะลงยากด้วย
มาใหม่แล้ว
มีคนไข้ผมที่ทานยาลดความอ้วนบางคนก็โยโย่มา
อ๋อ อืม
อยู่ที่อเมริกาจะมี
ค่ะ
support group
อืม
ก็คือเราถึงต้องมาเป็นเวิร์กช็อปในวันนี้ครับ
ค่ะ
คนไข้คนอ้วนคนเดียวไม่สามารถที่จะควบคุมได้หรอกครับ
อืม
ต้องมีเพื่อนเป็นกรุ๊ปของเราทำไลน์กรุ๊ปนะครับ
อ่า
มีทั้งแพทย์พยาบาลกายภาพจะได้คุยกันใครมีติดปัญหายังไงใครกลัวผ่าตัด
จะได้คุยกัน อ่า อ่า
ใครหลังผ่าตัดเกิดอะไรขึ้นมีอาหารพิเศษ
ขึ้น อ่า
หลังผ่าตัดต้องมีอาหารพิเศษที่กินได้ง่าย
อืม
แล้วก็แคลอรี่ต่ำ
อืม
เขาก็คนที่ผ่าไปแล้วก็จะมี บอกรายละเอียดในไลน์กรุ๊ปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ